สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test การ์ดจอของทาง Gigabyte นะครับ จะเป็น GeForce 750 Ti นะครับ ตัวนี้ สองพัดลมนะครับ จะเป็น WindForce นะครับพัดลม เนี่ยพัดลมไม่คลอนไม่โยกนะครับ มาดูที่ขาของการ์ดจอนะครับผมนี่นะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ มีพอร์ต HDMI 2 พอร์ต HDMI 2 พอร์ตนะผมเสียบเป็น HDMI เข้าหน้าจออยู่นะครับ ตอนนี้ เพจหลังนะครับ SN สินค้าตัวนี้จะเป็น 160941019366 นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ 750 Ti นะครับ OC นะครับ2 GB นะครับ การ์ดจอตัวนี้ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ 6 pin นะครับผม นะครับ ใช้เป็นบอร์ดลอยนะครับผม มาดูที่ส่วนของหน้าจอกันนะครับผม เปิดติดปกตินะครับ ค้นหาด้วย GPU Z นะครับ นะครับเป็น NVIDIA GeForce GTX 750 Ti Memory Size 2 GB นะครับ Memory Size GDDR5 นะครับ เดี๋ยวจะ test ด้วยระบบ Full Mark นะครับผม มาดู performance ของการ์ดจอกันนะครับ รอ detect สักครู่นะครับ Detect แล้วนะครับ frame rate ที่ได้ในความละเอียด HD นะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ 75 frame rate นะครับ สูงสุดคือ 76 นะครับ การ์ดจอทำงาน 99% นะครับ ดูที่ความร้อนนะครับ ความร้อนตอนนี้แตะอยู่ที่ 50-51 องศานะครับ ใน FurMark ก็อาจจะไม่ตรงนะ อาจจะบวกลบ5บวกลบ7นะครับ ในความร้อน ภาพไหลลื่นไม่มีอาการหน่วงอาการกระตุกนะครับ มาดูส่วนของพัดลมนะครับ นี่นะครับ ยังหมุนปกตินะครับผม ตอนนี้จะ full load แล้วครับเดี๋ยวมาดูผล test ใน full load กันนะครับ Detect เสร็จแล้วดูผล test นะครับ ผล test ที่ได้ในความละเอียด HD นะครับ จะอยู่ที่ 44 frame rate นะครับผม ความร้อนอยู่ที่ 61 องศานะครับ ผ่านนะครับ